นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหัดอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ นี่ฮะทุกท่านนะ ร่มรื่นดีมากตลาดนี้นะครับแล้ว ที่จังหวัดน่านตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเมื่อคืนก็มีฝนโปรยปลายลงมา พอสมควรแต่ก็คงไม่หนักแล้วนะครับฝนก็ ภาคเหนือตอนบน ก็คงจะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ฝนก็คงจะเลื่อนลงไปทาง ภาคกลางภาคใต้ต่อไปก็ เป็นแบบนี้นะครับช่วงกลางเดือนกันยาของทุกปีนะครับ ราคาวัวดูมีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วง สองสัปดาห์ที่มาที่ผ่านมานะครับจากกระแสข่าวเรื่องราคาวัวทางอีสานที่ปรับขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ อย่าไว้ใจพี่น้องอย่าไว้วางใจครับถ้าพอได้กำไรพอปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาขยับ หรือว่าราคา มีดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากการบริโภคในประเทศอีกแล้วนะครับเป็น พ่อค้าเวียดนะครับพ่อค้าเวียดเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของราคาวัวไทยในช่วงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับการบริโภคภายในประเทศก็ มี ลักษณะแบบ ไม่ได้กระเตื้องอะไรมากแล้วเพราะฉะนั้น เราจะขายดีไม่ดีราคาจะขยับไม่ขยับก็ต้องเป็นออเดอร์จากทางเวียดนามแล้วนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้น ก็คงจะ คือขึ้นขึ้นลงก็ มันเหมือนก่อนช่วงสงกรานต์ทุกท่านคงจำได้นะก่อนช่วงสงกรานต์นะครับอย่าลืมอย่าลืม <laughs> ทุกท่านที่อยู่ในวงการวัวคงจะจำช่วงนั้นได้ดีขึ้นปลื้บอยู่สองสามสัปดาห์แล้วก็หล่นวูบเลย นะครับอ่า ก็ ต้องติดตามครับทิศทางแบบนี้นะคิดตามไปด้วยทุกท่าน อ่ะตามพี่ต้อมไปดู ตลาดบ้านประหัดอำเภอปัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตลาดแบบนี้เป็นพ่อค้าที่มาขายก็เป็นแบบนี้ฮะ เป็นพ่อค้ารถกระบะนะครับแล้วก็มาคนละ ตัวสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยนะครับเอาตามพี่ต้อมไปดูตลาดนี้วันนี้กันครับ ทุกครั้งที่มานำเสนอที่ตลาดนี้ผมจะ นำเสนอแบบ signature ของตลาดนะครับก็คือพวกวัว แนวไทยพื้นเมืองแต่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอแบบวัวจัดชุดวัว ไซส์ขุนกันบ้างนะครับพี่เกียงบ้านฝายมูลอำเภอท่าผาวันนี้มาเยอะเลยครับแบบนี้ เนี่ยอายุดีๆแบบนี้สูงประมาณสัก ตัวละเมตรยี่สิบห้าขึ้นนะครับไม่ถึงเมตรสาม พี่เขาเปิดตัวละตัวซ้ายมือเนี่ยสองหมื่นตัวขวามือสองหมื่นสอง อ่า นี่แบบนี้ มีตัวหนึ่งน่าสนใจเลยแต่เช้านี่ตัวนี้ เนี่ยฮะ ตัวนี้ได้แล้วนะเมตรสามเลยนะ เมตรสามสิบตัวนี้พี่เกียงเปิดหมื่นห้าเองอะ แม่ตัวนี้ ตัวนี้ท่านใดมีแบบแต่มันมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียววัวสมบูรณ์ดีนะ อ่ามันก็อยู่ที่ต้นทุนของของนายฮ้อยที่ได้มาด้วยเนาะการเปิดราคาตัวนี้หมื่นห้าผมเชียร์เลยเนี่ยตัวนี้นะ แล้วในคอกก็เพียบนะครับ เนี่ยในคอกพี่เกียง พี่เกียงนะขายดีมากที่ตลาดหนองเต่าทุกวันอาทิตย์นะครับ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยตัวละหกพันห้าร้อยบาทเองครับเนี่ย เริ่มตั้งแต่ หกพันห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับในคอกนี้นะ อ่าทุกท่าน คือ เอ่อเป็นวัวที่ ผมว่าเข้าขุนได้อยู่ เท่าที่ผมดูอยู่สักห้าตัวในคอกนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็พวก ตัวหลังๆนู้นอันนี้ต้องมาดูกันอีกที นะ มีวัวไทยพื้นเมืองอยู่คู่หนึ่งพี่เกียงติดมายังไงไม่รู้นะคู่นั้นนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย แปดพันห้าร้อย บาทอ่าเอาวันนี้พี่ต้อมคนนี้นั่นเริ่มรายการด้วยวัวพี่เกียงพี่กาท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ พี่บอล พี่บอลเจ้าของวัวมาจากบ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลาง ผู้ตัวแม่ตัว นี่ตัวกระโดดลงทีหลังนี่ตัวผู้นะครับ นี่งวน้อยงวน้อย ผู้ตัวแม่ตัวแบบนี้ตัวเท่าไหร่พี่แบบนี้ ตัวเล็กสองตัว ตัวละห้าพันบาท ตัวละห้าพันบาทอันนี้ราคาให้ต่อ ก็ โอ้เพื่อนในห้อยมาลุมถามกันเยอะเลยราคานี้ เอาว่าแล้ว อืมพี่ชายท่านนี้ให้สี่พันตัวแดงนั่นนะให้ตัวแดงนั่นสี่พันนะครับ แม่สาว อ่า เอาเอา ก็ดูดูพี่เขาต่อราคากัน อืม ห้าพัน เอา เนี่ยนะสองตัวเนี่ยตัวห้าพัน ให้สี่พันไม่ขายพี่บอลเจ้าของงัวอยู่บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางนะครับตัวใหญ่เท่าไหร่นะพี่ เอา ตัวใหญ่ก็งัวพี่เขานะครับ ตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่เท่าไหร่พี่
เอ่อ หมื่นสี่
หมื่นสี่พันนะครับตัวใหญ่นะตัวใหญ่ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยหมื่นสี่พันเอาพี่บอลอยู่บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางครับ อันนี้นายฮ้อย นายฮ้อยจากอำเภอบ้านหลวงมากันเยอะเลยครับอำเภอบ้านหลวงนี่ แม่เป็นอำเภอที่อยู่โดดเดี่ยวของจังหวัดน่านนะครับข้ามเขาข้ามไปไปตั้งอยู่หุบเดียว <laughs> จากบ้าน พี่ยุนจากบ้านมานี่เท่าไหร่เจ็ดสิบโลได้ไหม กว่า กว่าเจ็ดสิบโลอีกเนาะ โอ้ไกลเหมือนกันนะทุกท่านแล้วข้ามเขาด้วยนะครับ วันนี้พี่ยูนมาสามตัวทุกท่านนี่ แล้วเปิดราคาน่าฟังด้วยนะครับเนี่ยผู้หนุ่มแบบนี้งัวลูกผสมหล่อๆแบบนี้พี่เขาเปิดตัวสี่พันห้า วัวลูกผสมทั้งหมดเลยนะอันตัวนี้เป็นแม่สาวตัวทุยๆเนี่ยนะ เอ่อสามตัวนี้สูงประมาณตัวละเมตรถึงเมตรสิบ ไอตัวขาวนี่ประมาณเมตรหนึ่งไอสองตัวขนาบข้างได้อยู่เมตรสิบนะครับ ตัวละสี่พันห้าร้อยบาท ผมว่าตัวขาวนี่ดูเคี้ยวเอื้องนะน่าจะคือเคี้ยวเอื้องได้ทุกตัวเคี้ยวเอื้องดีทุกตัวแล้วด้วยน่าจะ น่าจะตั้งลำได้แล้วตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะตัวนี้ก็ลูกผสมเหมือนกันผู้หนุ่มนะครับอ่าเอา เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พี่ยูนไว้นะครับนายฮ้อยจากอำเภอบ้านหลวง ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทผู้หนึ่งตัวตัวขวามืออีกสองตัวซ้ายมือ โทษทีฮะอีกสองตัวซ้ายมือสองตัวซ้ายมือเป็นตัวผู้ ขวามือน่ะตัวเมียตัวเดียวตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทครับ นี่ลุงยงเอาควาย ควายปอนทางเหนือเรียกควายปอนควายปอนทางอีสานเรียกควายดอนมา โอ้บอกราคาแล้วสาวสอง ตัวนี้นะ สาวสอง อืม อืมไม่ไปผูกตรงนั้น <laughs> สาวสองควายปอนตัวนี้ ควายนี่อืมราคายัง ดูเหมือนควาย ราคาก็ ตึงๆขึ้นมานะครับแต่ว่า สาวสองนะพ่อนะ สาวสองครับสองหมื่นสองพันบาทอ้าวพ่อยงเจ้าของควายปอนตัวนี้ราคาดูตึงๆขึ้นมานะครับควายนะแต่ว่า เอ่อพอตึงขึ้นมาแล้ว กับ วัวกับขายดีเลยคราวนี้ <laughs> เออไม่รู้จะว่าไงนะมันไหลไปหากันเนาะทางเหนือนี่ เอ่อ เมื่อก่อนบริโภคเนื้อควายเป็นหลักนะครับถ้าควายขยับหน่อยก็พ่อค้าก็หันไปเล่นวัวอะไรเงี้ยอ่ะตัวนี้สองหมื่นสองพันบาทลุงยงนะครับ ขายดีทุกนัดครับคุณลุงที่ถือไม้เนี่ยนะลุงรันมั่นฝ่ายมูลอำเภอท่างผาวันนี้ลุงรันมาวัวเล็กนะ วัวไซส์ล็อกแป๊กนะครับไม่แน่ใจนะเขียง จัดวัวมาต้อนรับเขียง นี่ฮะหลายตัวอ้วนดีนะหลายตัวอ้วนดีเนี่ยเนี่ยพวกนี้ นี่สองไอ้สองตัวนี้เป็นวัวลูกผสมนะครับตัวห้าพัน ตัวห้าพันถ้าแบบนี้ก็ เจ็ดพันห้าอ่าเขียงเขียงในพื้นที่ชอบแบบนี้วัวไทยเมืองเนี่ยนะ นี่นี่นี่ อันนี้คู่แม่ลูกก็มี คู่แม่ลูกก็มีลูกมันเนี่ยสองพันกว่าแม่มันก็เจ็ดพันห้า อ่า เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยตัวขาวนู่นก็เจ็ดพันห้านะครับ มีแพงสุดของลุงรันตัวหมื่นอยู่อยู่สองตัวอยู่นู้นข้างในนู้นนะครับนอกนั้นก็เงินพันล้วนๆเงินพันล้วนๆอ่ะ เนี่ยทุกท่าน นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ลุงรันไว้นะครับพิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาหลากหลายคือต้องมาเลือกดูละวัววัวสไตล์นี้แล้วก็ขายดีทุกนัดด้วยท่านนะ อีกสองสัปดาห์ก็ออกพรรษาทุกท่านคราวนี้ในห้อยในพื้นที่ก็จัดวัวมา รับเทศกาลออกพรรษาที่กำลังจะถึงนะครับ ตัวละ แปดพันสองร้อยห้าสิบ คู่ละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย วัวพี่เป่งมั่นฝายมูลอำเภอท่างผา เนี่ยสี่ตัวนี้ราคาเดียวกันเลยนะครับเนี่ยเนี่ย นี่ ว้าว ตัวนี้นะในท่านใดหาวัวไปเลี้ยงรอทำในช่วงออกพรรษาต้องแบบนี้นะ นี่ สูงประมาณเมตรสิบเซนแปดพันสองร้อยห้าสิบบาท นี่ฝั่งนี้ก็ของท่านทั้งหมดอะ ฝั่งนี้ถูกหน่อยไอตัวหลังสุดนะขายไปแล้วห้าพันห้านี่ นี่นะราคาห้าพันห้าประมาณนี้นะครับเมตรเมตรสิบได้ แม่เนื้อตัวมันดีแล้ว ห้าพันห้าส่วนพวกนี่นี่นี่แบบนี้ สามตัวนี้หย่อนนะครับหย่อนเมตรนะ <laughs> ไอ้สองตัวนี้ประมาณตัวละหกสิบเซน ตัวหกพันแบบนี้ ราคาเปิดอยู่จบก็ห้าพันกว่าบาทแล้วครับแบบนี้นะแม่แต่นี่ดูสิ พร้อมเลยเนี่ย พร้อมเทศกาลเลยเนี่ย อ่าลองโทรหาป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ นี่ลุงทองครับเดินทางไกลมาจากบ้านซ่านอำเภอเวียงสา ก็เป็นหลักร้อยโลนะครับทุกท่านมาที่นี่นะเกือบเกือบ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถามลุงทองพร้อมกันลุงทองแม่สาวที่ลุงทองเท่าไหร่ตัวนี้ แปดพันครับแบบนี้ว้าวสีนี่แบบนี่เลยอะ สีล้วนๆเลยครับเมตรสิบห้าเซนนี่แปดพันบาทนะครับตัวนี้นะ นอกจากแม่สาวแจ่มๆแม่นี้แล้วลุงทองยังมีคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่ง หมื่นแปดพันห้าร้อย หมื่นแปดพันห้าร้อยคือคู่นี้นะครับ เกิดจากแม่นี้ กับลูกนี้นะครับ ลูกตัวเมียโอ้โหคู่นี้ อ่ะ แม่เขาเนี่ย แม่เขาเนี่ยเมตร สามสิบได้มั้ง เมตรสามสิบขึ้นด้วยเมตรสามห้าอ๋อ เนี่ยคู่นี้นะ หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ลูกตัวเมีย อ่าท่านใดหาวัวเลี้ยงช่วงนี้ลองลองพิจารณาราคาดูคือลูกเขาโตแล้วนะครับลูกเขาโตอ่ะลูกเขานี่เมตร โอ้เมตร เมตรสิบห้าได้เหรอ เนี่ยแล้วก็แม่ก็อายุน้อยด้วยอายุอ่อนด้วยนะ คุณลุงคุณอาท่านก็ทำงานไปด้วยนะไม่เป็นไรครับในตลาดวัวแบบวันเดย์ต้องแบบนี้ จูงกันไปกันมาแบบนี้เนี่ยหมื่นแปดพันห้าร้อยแล้วก็แม่สาวแม่นี้ แปดพันห้าร้อยนี่นะ ลุงทองใส่เสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะครับท่านอยู่บ้านซ่านอำเภอเวียงสาครับ เวลาที่มีวัว ราคากระเตื้องขึ้นมานี่ แน่นอนครับวัวหนุ่มจะเข้าตลาดเยอะนะครับ เจ้าลูกผสมหนุ่มตัวนี้สูงตัวเอาตัวเล็กนี่ก่อนนะเก้าพันนะครับตัวนี้นะนี่เจ้าของวัวขับรถมานี่พอดีพ่อผัด บ้านดอนมูลอำเภอท่างผา อ๋อ ตัวนี้เก้าพันเอา ตัวนี้เก้าพันแล้วอีกสองตัวหลังคือเวลาวัวราคาขยับนี่จะอย่างนี้แหละครับวัวหนุ่มจะเข้าตลาดเยอะพ่อค้าก็จะ เก็บวัวหนุ่มมา แบบนี้เปิดราคาไว้ตัวละ เอ่อ ตัวละสาวห้าทุกท่านคือตัวนี้ ตัวสาวห้าคือ ตัวเนี้ยมันเมตรสามสิบ เมตรสามสิบห้าเลยนะกับตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้อายุดีกว่า เนี่ยสาวห้า อ่า แต่พ่อเขายกมือบอกเราเมื่อกี้คือยังไงอะ <laughs> เห็นยกขึ้นมาสี่หรือยังไงถ้าเอาเป็นคู่สี่สิบห้าหรือยังไงก็อันนี้เดี๋ยวลองถามท่านดูนะครับท่านขับรถไปเก็บละ ตัวนี้นะเมตรสามห้า โอ้โหรูปร่างแบบ รูปร่างอายุดีมากแล้วก็ตัวนี้อายุอ่อนหน่อยนะครับเอา เสร็จเนี่ยพ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ สี่ตัวนะครับ หนึ่งตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าบวกสามตัวที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยวัวจากทางโน่นนะฮะ กาดสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นี่หกพันแปดร้อยบาทผู้หนุ่มสามตัว ตัวละนะครับ หกพันแปดร้อยบาทน้องนินจารักสัตว์ฟาร์มบ้านดอนชัยตำบลศิลาเพชร อ่าน้องเขาก็จะไปเก็บวัวที่ กาดสันป่าตองมาขายที่บ้านนะครับเป็นหลักนะ นี่ ตัวละประมาณสักเมตรสิบเซน หนึ่งตัว สองตัวหนุ่มไทยล้วนๆสามตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้น้องก็ขายไปแล้วตัวนี้เป็นเล่มั่นนะ ตัวนี้ขายไปห้าพันห้าแม่สาว แม่แบบนี้ไม่เหลือแล้วครับมันอ้วนดีด้วยนะไม่ไม่ ไม่สูบเท่าไหร่ตัวนี้ ขายไปห้าพันห้าส่วนเหลือสามตัวนี้ ช่วงนี้ถ้าท่านใดเก็บวัวแบบนี้ไว้ก็จะได้ขายแล้วครับช่วงก่อนเทศกาลแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีครับตลาดที่เมืองเหนือนี่นะ ยังเหลือสามตัวนะทุกท่านนะ หนึ่งสองแล้วก็สามตัวนี้นะครับตัวละหกพันแปดร้อยบาทเอาลองโทรหา น้องนินจาดูครับ ช่วงเทศกาลนี้น้องนับนะครับน้องนับนี่ท่านใดจะหาวัวน้องนับนะครับอยู่ตรงริมถนนใหญ่เลยบ้านห้วยเดืออำเภอท่างผาเนี่ย ถ้าไม่ไกลไปส่งให้ได้ด้วยเนาะถ้าในพื้นที่ไม่ไกลมากนะครับก็ถ้าไกลก็ช่วยค่าน้ำมันน้องเข้าไปแต่ถ้าใกล้ๆก็มีรถรับส่งให้ด้วยตัวเล็กสุดนี้เท่าไหร่แบบนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยบาทคู่ละนะครับเนี่ยสองตัวเนี่ยที่จ้องหน้าเราเนี่ยนะ อ่าโอ้โห แล้วถ้าสองตัวถัดไปนั่นนะครับ
คู่นี้หมื่น หมื่นพันครับ
หมื่นพันตัวละห้าพันกว่าบาทโอ้เอางี้ น้องนัทจะมีแต่งวงเงินพันอะแล้วว่าตัวสองตัวนั้นใช่ไหม พวกนี้ตัวเจ็ดพันห้าสองตัวนี่นะเป็นแม่ เป็นแม่นางมีลูกแล้วนะครับน่ารักดีนะคู่นี้ <laughs> น่ารักดีแบบไทยๆเราดูฮะมันเข้าคู่กันดีเขาไม่คิวปิด สูงประมาณตัวละเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบตัวละเจ็ดพันกว่าบาทแต่ตัวใหญ่สุดนะน้องนับขายไปแล้วนะครับตัวนั้นนะ แม่ช่วงนี้มีคนเก็บวัวหนุ่มแบบนั้นครับลงรถได้ขายเลยวันนี้สังเกตเลยนะตัวนั้นขายไปหมื่นเจ็ดนะครับ อ่าพวกนี้ตัวห้าพันห้าคู่หมื่นพัน พวกนี้ก็ตัวสามพันกว่าบาทอ่า ส่วนพวกอายุดีๆเนี่ยไอ้เจ้าหน้าขาวนี่เท่าไหร่หน้าขาวเนี่ย หมื่นสองเป็นคู่นะครับ อ่าคู่ละหมื่นสองเอาละลองโทรหาน้องนับดูนะครับท่านอยู่บ้าน ห้วยเดืออำเภอท่างผาครับผม อ่านี่ เตรียมเตรียมแล้วโอ้โหตัวนี้ เออมวยแข้งแล้วตัวนี้ นี่ฮะ เอ่อ คุณลุงคุณอาท่านมาด้วยกันสี่ห้าคนมาซื้อวัวตัวนี้กลับไปเตรียมไว้ทำนะครับ ไปเลี้ยงรอไว้ทำตัวนี้ก็ถือว่า ผู้ซื้อได้ผู้ขายโอเคแล้วครับเนี่ยซื้อกันไปหมื่นเจ็ดนะครับ นี่ผู้ขายคือน้องนับท่านนี้ ดูเหมือนจะเดินทางไปอำเภอสันติสุขนะครับตัวนี้นะอ่า อ่ะเยี่ยมครับได้ขายกันก็ ช่วงเช้าๆก็ได้ออกกันเรื่อยๆนะครับตัวผู้นะ เจ้าตัว เอ่อแจมแจม แจมแจมสองตัวเนี่ยนะครับดูฮะอย่างงามเลยเนาะ อย่างงามเลยผู้ตัวแม่ตัวนะครับ ตัวขวามือนี่ตัวผู้ตัวซ้ายมือตัวเมีย สองตัวนี้ นะครับสองตัวแจมแจมเนี่ยเป็นลูกของสองตัวนี้ นะครับ สองคู่แม่ลูก แม่เขาออกเทาๆบดๆเนี่ยนะ แม่เขาเนี่ยได้เมตรสามสิบห้าทั้งคู่เลยครับมีอายุนิดหนึ่งนะสู้อยู่สู้มากเลยล่ะ นะสองแม่นี้จ่ายลูกมาสองลูกโน้นนะครับ งัวพี่หอยตู่ท่านเปิดสองคู่แม่ลูกสองหมื่นเก้าสี่ตัวสองหมื่นเก้าคู่ละหมื่นสี่พัน คู่ละหมื่นสี่พันเอ่อ หน่อยๆ เนี่ย แม่สองคู่สองคู่สองหมื่นเก้านะ ลูกมันจ่ายลูกสวยจริงๆอ่ะดูได้ต้องชมไปถึงพ่อว่าอย่างเงี้ย แหมดูแม่อย่างนี้จ่ายลูกแบบนู้นอ่ะ ส่วนที่กินนมอยู่นี่สายไทยนะครับวัวไทยกลางเนี่ย หมื่นสี่พันห้าร้อยนี่ นี่ไม่เห็นลูกมันแล้วลูกที่กระทุ้งนมอยู่นั่นนะ แต่แม่หนาดี ประมาณ เมตรสามหย่อนหรือว่าเมตรสามได้อยู่แม่เขานี่หนา วัวไทยกลางไทยใหญ่นี่ก็สมบูรณ์นะครับเลี้ยงลูกยังสมบูรณ์เลยดู อ่าโอ้โหวัว แม่ชมคู่นั้นจริงๆงามดีพวกนี้ก็วัวท่านทั้งหมดแหละครับ ติดเล่มา เป็นเล่มั่นขวามือแม่สาวแล้วก็ซ้ายมือนี่ก็เป็นเล่ไทย อือหือเอา ทุกท่านเยอะแยะไปหมดงัวพี่ตู่เนาะ นี่นี่ท่านก็กำชับราคาผมอยู่ตรงนี้แหละฮะ ลองโทรหาพี่หอยตู่ตามเบอร์ที่ผมขึ้นหรือไปดูได้ตอนนี้วัวท่านอัดเต็มคอกเลย พิกัดอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับ พอวัว เอ่อราคามีทิศทางที่ดีขึ้นราคาวัวหนุ่มก็เข้าตลาดเยอะแบบนี้ทุกครั้ง พี่บาทบ้านเกตเอามาสองคู่นะครับคู่ใหญ่คู่หนึ่งนะวัวไซส์ขุนงามๆเลยเนี่ย เนี่ย เมตรสามสิบห้าได้นะครับคู่นี้นะ เมตรสามสิบห้าได้ อ่า พี่เขาเปิดคู่ละ คู่นี้นะสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทเนี่ยคู่เขาคือตัวนี้ ความสูงเท่ากันเลยเมตรสามสิบห้า วัวกำลังขึ้นใหญ่เนี่ย ส่วนคู่เล็กก็เป็นวัวลูกผสมหนุ่มน้อยวัวพี่เขาเหมือนกันคู่นี้ก็คู่กันดี คู่นี้พี่เขาเปิดนะครับหมื่นสาม วัวน้อยลูกผสมบามันสูงประมาณตัวละ ตัวละเมตรหรือว่าหย่อนหน่อย หมื่นสาม นี่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาซะแล้วนี่นี่นะ งามดี หมื่นสาม คู่ใหญ่สี่หมื่นห้า พี่ว่าเจ้าของงัวท่านอยู่บ้านเกตนะครับเอ่อก่อนถึงวัดภูเก็ตนะครับก่อนถึงวัดภูเก็ตนิดเดียวบ้านพี่เขาประมาณสัก สองร้อยเมตรได้นะเอาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับลองโทรหาพี่เขาก่อนครับผม ก่อนเทศกาลใหญ่ๆที่ไรก็แบบนี้ครับแม่วันนี้ทางสงสัยจะถ่ายไม่ได้ทุกท่านอาจจะต้องนำเสนอบรรยากาศก่อนแต่ตอนนี้เพราะคนเยอะมากครับ นี่ฮะ ดูฮะ <laughs> คนเข้ามาซื้อวัวเตรียม คนเข้ามาซื้อวัวเตรียมช่วงออกพรรษาอีกสองสัปดาห์นะครับ แหมเอาเอา วัวก็เข้าเข้าเยอะด้วยครับวันนี้นะครับวัวเข้าเยอะด้วยนะครับ ก็คาดอยู่แล้วกะกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วงช่วงอย่างเงี้ยจะขายดีอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะขายดีนะครับ แต่ถ้าถึงวันออกพรรษาจริงก็ไม่ได้ขายเพราะว่า <laughs> เขาจะเตรียมวัวกันก่อนนะฮะนี่คอกพี่งัด คอกพี่งัดนะ คนเยอะมากครับทุกท่านเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศก่อนเนาะเพราะตอนนี้เขาเขาถ่ายไม่ได้ลูกค้า ลูกค้าเข้าดูตามคอกนะครับ นี่นะ นี่ฮะอันนี้เดินทางไปอำเภอสันติสุขได้สามตัวทีมงานเซตนี้ เจ๊ขายกี่ตัวแล้ว มากี่ตัว มาแปดขายไปหกแล้วฮะทุกท่านดูสิ แม่วันนี้ อืม เนี่ยฮะดูคนครับทุกท่านครับ <laughs> ตลาดแนวไทยบ้านก็จะอย่างเงี้ยเออวันนี้วันลอตเตอรี่รัฐบาลออกเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ เยอะเลยสิครับวันนี้ เนี่ย เอา ดูฝั่งนี้ควายนะครับแม่รถเอา รถเทียบเอาวัวควายขึ้นรถก็จน อือหือวันนี้ นี่ถามคมคายแม่ค้าจากกาดแม่ชาติคมคายขายกี่ตัวแล้ว ขายสี่แล้ว ควายจากอีสานขายดีทุกนัดแล้วครับที่นี่นะฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้เทียบขึ้นไม่มีที่จะเทียบแล้วข้างหลังเขายังขึ้นวัว ขึ้นควายอยู่นะครับ โอ้โห เอาวันนี้เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้จังหวะพอดีด้วยเนาะได้จังหวะแล้วราคาทางอีสานก็ขยับด้วย นี่เจ้านี้มาได้ควายพี่กลไป เนี่ยขึ้นรถแล้วสอง ได้ เอาเอาใจเย็นๆกันควายก็เข้าเยอะนะครับควายเข้าเยอะสี่ห้าเจ้าเต็มหมดเลย อืม เนี่ยพอ ไม่แน่ใจวัวสามตัวนี่วัวใครนะเนี่ยผู้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะโอ้ตัวนี้เมตรสี่สิบห้าได้นะไม่แน่ใจวัวใครเดี๋ยวมา ผมไปถามราคาอีกทีส่วนคู่สวยคือคู่นี้ ก็ไม่รู้วัวใครเหมือนกันในคู่นี้ อ๋อพี่เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ฮะดู วันนี้โอ้โหสุดๆครับ ทั้งวัวทั้งควายสุดๆอ้าวตามกันไปยาวๆครับวันนี้